รับผู้โดยสารจากแถวบ้านนะเพื่อนเป็นนักศึกษาเนาะจากแถวมหาลัย ธนบุรีนั่นแหละครับเรามาส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิ เราก็ไม่ได้จอดรอคิวเลยเพื่อนๆก็มีงานเรียกกลับเลยนะครับมีงานเรียกเข้าในเมืองเนาะ แต่ก็เขี่ยไป 2-3 งานเหมือนกันเพื่อนเพราะว่าราคามัน ถูกนะครับเพื่อน <laughs> ราคามันถูกแล้วก็มันแบบ ยังไงอะครับเพื่อน <laughs> มันถูกกันนะ ก็เลยเขี่ยทิ้งไปแล้วก็พอดีว่ามี งาน Grab พีเรียกเข้ามาอีกเจ้าหนึ่งนะเป็นงาน Grab เนาะ200 กว่าบาทเหมือนกันนี่ครับไปแถวคลองตันก็โอเคนะครับพอได้อยู่ คือไปจุดอื่นมันก็มีนะครับ200 กว่าบาทไปรามคำแหงเนี้ย แต่ว่ารามคำแหงก็คือผมมันต้องย้อนออกไปไกลครับไปคลองตันก็ใกล้กว่าเนาะ วิ่งแป๊บเดียวก็คลองตันละ223 บาทนะครับเพื่อน <laughs> งานเข้าเมืองตอนนี้ก็กำลัง จะวิ่งม้วนหัวออกไปรับลูกค้าครับเพื่อน ท่านเพื่อนคนไหนแบบมาเจอรับงานต่อเนื่องแล้วงงเนาะว่า จะไปอาคารผู้โดยสารยังไงถ้าจากจุดตรงขาออกนั่นเพื่อนให้เรา วิ่งออกไปที่อาคารจอดรถเนาะ วิ่งเข้าไปที่อาคารจอดรถครับแล้วมันจะมีป้ายบอกว่าไป อาคารผู้โดยสารนะครับเพื่อนไม่ต้องวิ่ง ไปตรงทางออกนะครับเพื่อน ถ้าวิ่งไปตรงทางออกเนี่ยมันจะเลยไกลนะ เพื่อนๆจะออกไปไกลมากเลยแต่มันก็จริงๆก็มีป้ายบอกนะเพื่อนแต่บางที ถ้าวิ่งเร็วๆมันอาจจะมองไม่เห็นนะ ก็ให้เราเรียกไอ้ที่มันเขียนว่า ไอ้ถ้ามองจากตรงนู้นไม่ได้เขียนว่าอาคารจอดรถอะครับเพื่อนเนี่ยครับ มันก็จะเป็นอาคารผู้โดยสารเนาะ ขาออกมันจะอยู่ข้างบนนะครับเพื่อนขาเข้ามันอยู่ข้างล่างเนาะแล้วก็วิ่งก็ชิดขวาไว้เลยนะครับเพราะว่ามัน จะไวมากถ้าเพื่อนวิ่งเร็วเนี่ยมันจะไปลานจอดรถนะครับเพื่อน <laughs> แล้วก็จะงงกันอีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็ที่รับจากบ้านมาก็ราคาไม่ถือว่าไม่ดีเท่าไหร่นะเพื่อนโบ๊ทเนาะ วิ่งเกือบ 50-60 กิโลนะได้ยอดเงินมา450 บาท460 บาทแล้วกันเพื่อน460 บาท <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่า รับลูกค้า2เจ้า เจ้าแรกกับเจ้านี้ก็ ถือว่าได้ค่าน้ำมันพอดีนะครับเพื่อน <laughs> ก็โอเคครับตอนนี้ก็กำลังวิ่งไปรับผู้โดยสารที่ประตู9เนาะ มาถูกจังหวะพอดีนะครับเพื่อนมาประมาณเวลานี้คือ เวลานี้ประมาณนี้เครื่องมันจะลงนะครับ เครื่องมันจะลงจะมีงานเยอะนะถ้าเพื่อนคนไหนแบบ อยากได้งานไปต่างจังหวัดก็เคลียร์ หาหลายๆงานแล้วกันนะเพื่อน <laughs> แต่ว่าราคาไปต่างจังหวัดช่วงนี้ก็อาจจะ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนลองดูกันแล้วกันนะครับถ้าสมมติว่าใครชอบวิ่งงานต่างจังหวัดสายคืนเนาะ แต่ว่าผมว่า ต่างจังหวัดสายคืนนี่คือ ไม่น่าจะมีงานกลับอะครับอาจจะต้องรองานเช้าเลยครับ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะ แต่ถ้างานเข้าเมืองก็อยู่ประมาณนี้แหละเพื่อน200กว่าบาท ไม่ค่อย ขนาดวันนั้นที่ผมไปส่งที่ไหนนะครับแถว วิทยุหรือแถวอะไรเนี่ยก็200กว่าบาทครับเพื่อนห่างกันแค่10 บาท20 บาท อันนี้ไปแถวคลองตันหรือคลองเตยเนี่ยผมอ่านไม่ถูกนะ จุดส่ง2โรงแรมไทยลิฟวิ่งกรุงเทพสุขุมวิท39อ๋อ น่าจะเป็นลูกค้าญี่ปุ่นนะครับเพื่อน สุขุมวิท39นี่น่าจะเป็นญี่ปุ่นเนาะคิดว่านะ แล้วก็พรุ่งนี้ผมก็มีงานนะครับเพื่อนพรุ่งนี้ก็มารับ พาเจ้านายนะ พาเจ้านายมารับแขกนะครับเพื่อน ที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยครับแต่ว่าเจ้านายนัดประมาณ กี่โมงครับประมาณบ่ายสอง บ่ายสองสี่สิบห้านะเจอกันที่คอนโด แต่ว่าเดี๋ยวผมก็ออกมา standby ประมาณบ่ายสองแล้วครับเพื่อน ออกมาก่อนมันก็ มาพักกับแถว คอนโดเจ้านายครับเพราะว่าปกติแล้ว นายญี่ปุ่นเขาจะตรงเวลานะเพื่อนถ้าเขานัดเวลาไหนส่วนมากเขาก็จะมาเวลานั้นนะครับ นายญี่ปุ่นนี่ ข้อดีของคน ญี่ปุ่นก็คือ เขาตรงเวลานะครับเพื่อนสมมติเขานัดเราเวลาไหนเนี่ยครับ เขาก็จะมาเวลานะครับเลทเต็มที่ไม่เกินนาทีหนึ่ง แต่ส่วนมากแล้วเท่าที่ผมสังเกตเนี่ย คือไม่ค่อยเลท <laughs> ส่วนมากจะตรงเวลาเป๊ะเลย สมมติว่าเจ้านาย นัด 7:45 เนี่ย 7:45 ก็นั่นแหละครับประมาณนั้นเลย 7:45 นี้ ตรงเป๊ะเลย <laughs> ทุกวัน ก็โอเคครับเพื่อนก็ยังไม่ถึงนะลูกค้าอยู่ประตู9เนาะ ลูกค้าแก๊ปพีนะยังไม่ยกเลิกนะครับแต่ยกเลิกก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพื่อนเพราะว่า ช่วงนี้คือเครื่องลงเนาะ เครื่องลงนี่คือพูดง่ายๆว่า งานเยอะครับนี่โบ๊ทผมก็ ไม่รับนะครับโบ๊ทก็มันมีก็เด้งทั้งโบ๊ททั้ง Grab เนี่ยครับ งาน Grab ก็ ไม่ต้องเข้าคิว งานโบ๊ทก็เด้งนะแต่เมื่อกี้ก็ไปส่งที่ไหนไม่รู้300กว่าบาทแต่มันผมอ่านไม่ทันนะครับเพื่อนเพราะว่าโบ๊ทมันจะเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักเนาะ บางคำก็อ่านไม่ทันนะก็เลย ราคาก็จริงๆผมว่า ถ้าลองเทียบกันดูแล้วผมว่าราคาแก๊ปน่าจะดีกว่านะครับ เพราะโบ๊ทนี่มัน ราคามันถูกครับเพื่อน พูดจริงนะครับ คือมาจากบ้านผมเนี่ย จากบ้านผม มาสนามบินสุวรรณภูมินี่400กว่าบาทไม่ถึง500นี่ผมถือว่าราคาถูกนะครับ เกือบ60กิโลครับเพื่อน จากระยะทางที่ผมวิ่งมาเมื่อกี้นะเกือบ50 60กิโลนี่คือขึ้นทางด่วนนะแต่ว่าผมไม่ได้ขึ้นทางด่วนนะผมก็ล้อมาก็ ตกเกือบ50กิโล60กิโลนั่นแหละครับเพื่อน ประตู9นะไม่รู้จะเจอกันได้ปะ โอเค อ่ะเดี๋ยวหาลูกค้านั้นเพื่อนลูกค้านัดประตู9นะ <coughs> ก็ส่งลูกค้าที่โรงแรมก็มีงานต่อเนื่องเลยนะเพื่อนก็ส่งลูกค้าที่โรงแรมที่แถวตรง สุขุมวิท39นะครับเพื่อนสุขุมวิท39ก็ มีเรียกตรงโรงแรมเมริออตเนาะเมริออตตรงสุขุมวิท57มาส่งตรงซอยสุขุมวิท24แล้วก็ จะกำลังจะไปรับลูกค้าที่เดิมครับเพื่อน <laughs> ที่โรงแรมเมริออตเนาะแล้วก็ไปเข้าสารครับเพื่อน <laughs> ไป ตี 2แล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ อยู่แถว เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับเพื่อนก็รับลูกค้ามาจากแถว ทองหล่อนะครับเพื่อนก็ งานก็ มีต่อเนื่องมาตลอดนะครับหลังจากที่ คุยกับเพื่อนๆเนาะที่ส่งลูกค้าจากไปรับลูกค้า ไปส่งลูกค้าสนามบินแล้วก็ไหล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 ยาว วนไปวนมานะอยู่แถวสุขุมวิท 2-3 รอบ ก็ ตอนนี้ก็ได้มา ประมาณกี่บาทแล้วครับเพื่อน เดี๋ยวนะ547 บาทแล้ว อยู่ดีแมนชั่น เดี๋ยวนะครับเพื่อนมีงานเข้ามา ซอยพญาไทอ๋อพญาไทกลับบ้านครับได้อยู่ ข้าวปลาแกะปากซอยพหลโยธิน ใกล้ๆนี้เพื่อนๆแล้วก็ไปส่งแถวพญาไทนะก็พอดีเลย เอางานตีเข้าเมืองแล้วก็ ตรงนั้นถ้าตรงนั้นตรงพญาไทก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะปักหมุดกลับบ้านแล้วครับเพื่อนเพราะว่าเป็นเวลาตีสอง กว่าแล้วเนาะก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ต้อง ประมาณช่วงบ่ายๆมีไปรับเจ้านายด้วยเนาะ ก็พอแล้วครับผมก็ได้ ได้ค่าน้ำมันแล้วก็ได้ ยอดเข้าบ้านก็น่าจะราวๆสัก500-600น่าจะได้แล้วนะครับเพื่อนน่าจะราวๆ500-600แล้วเนาะ ก็โอเคนะครับผมวันนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับถือว่าได้งาน ไวเนาะแล้วก็ งานก็ราคาก็ถือว่าไม่ น่าเกลียดเท่าไหร่แล้วก็นี่แหละครับ ข้อดีของการวิ่งช่วงกลางคืนก็คือรถมันไม่ติดครับเพื่อนมันทำให้เรา ส่งลูกค้าได้ไว แล้วก็ อะไรครับผม ก็ถ้านับเวลาวิ่งจริงๆก็ผมเริ่มออกมาวิ่งประมาณสัก กี่โมงครับเพื่อนประมาณ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มน่าจะได้นะลูกค้าเจ้าแรก ลูกค้ายกเลิกไปแล้วนะครับเพื่อน ค่าทิปของเมื่อวานเอ้า ไม่ใช่ยกเลิกครับ นึกว่าลูกค้ายกเลิก ไม่ใช่ยกเลิกนะครับเพื่อนลูกค้า บอกทิปอะไรไม่รู้ เหมือนมีใครให้ทิปมา <laughs> เหมือนมีคนให้ทิปมา50 บาท ลูกค้าเจ้าไหนไม่รู้ให้ทิปมา <laughs> ก็โอเคครับตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปรับลูกค้านะครับเพื่อนแถว ตรงไหนไม่รู้ แถวรัชโยธินมั้ง เอ๊ผมวิ่งผิดหรือเปล่า เมื่อกี้ตอนผมออกมามันบอกใกล้ๆเองนะ เดี๋ยวนะอ๋อไม่ใช่ครับเพื่อน น่าจะเป็นร้านเหล้าแถวตรงเมเจอร์ครับเพื่อนคุ้นๆอยู่นะร้านนี้เนี่ย เดี๋ยวดูสภาพลูกค้าหน่อยครับ ว่า สภาพประมาณไหน เดี๋ยวล็อกรถรอก่อน <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาเริ่มเสี่ยงแล้วนะเพื่อน ก็ตีสองนี่ก็เริ่ม เป็นเวลาอันตรายแล้วนะผับเริ่มเลิกแล้ว แถวทองหล่อก็เลิกกันเพียบแล้วนะครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยวผมไปรับลูกค้านะครับผม <coughs> ก็ส่งลูกค้าเรียบร้อยครับเพื่อนแถวดินแดงนะครับผม แถวดินแดงแถวอะไรนะแถว อะไรนะกบสครับแถวกบสดินแดง ก็เดี๋ยว ปักหมุดกลับบ้านแล้วครับเพื่อนวันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตีสองยี่สิบหกนาทีแล้วเนาะ ก็พอแล้วครับผมวันนี้ ได้ ยอดมา ได้แกร็บมา768 บาทนะครับเพื่อน ไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นราคาล่าสุดหรือยัง เดี๋ยวต้องรอดูพับหนึ่งครับบางทีว่า ยอดเงินมันอาจจะขึ้นช้าเนาะ ได้ลูกค้ามา5รายการ อ๋อไม่ใช่ครับยอดเพิ่งมาเนาะ902 บาทนะครับ 902 บาทเนาะแล้วก็ได้ โบ๊ทมาอีก450 บาทนะครับเพื่อนก็ รวมๆแล้วก็ประมาณ1,400ครับเพื่อน เนาะคิดง่ายๆเนาะ ผมส่วนมากผมไม่ได้คิดแบบตรงตัวเท่าไหร่นะคิดแบบ เป็นเลขกลมๆไปเลยนะ902 บาทกับ400 กว่าบาทก็น่าจะประมาณ 1,300 1,400 นี่แหละครับเพื่อน โอเคครับเดี๋ยวก็ ปักหมุดกลับบ้านแล้วครับผมแล้วก็เดี๋ยว ปักทั้งแก๊ปทั้งโบ๊ทเนาะเผื่อจะมีลูกค้าเรียกกลับไปไลน์แถวบ้านผม แต่ถ้าไม่มีก็ ไม่เป็นไรครับเพื่อนมีก็ลองแรงลองแรงไปแล้วกัน เพราะว่าดึกมากแล้วเนาะจะตี 3แล้วกว่าจะถึงบ้านก็ น่าจะเกือบตี 4นู่นนะมั้ง <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะถึงหรือเปล่า <laughs> โอเคครับผม เอ้ยได้หมุดโบ๊ทมาครับเพื่อนๆมาส่งแถววุฒากาศเนาะ แล้วก็จริงๆตอนแรกก็คือได้หมุดแก๊ปก่อนนะครับเพื่อน แต่ว่า แก๊ปเนี่ย ลูกค้าให้ไปส่งที่ถนนข้าวสารนะครับเพื่อนก็กำลังจะไปรับลูกค้านะแต่ว่ายังไปไม่ถึงเลยโดนลูกค้ายกเลิกก่อน แล้วก็พอดีก็คือ ระหว่างนั้นก็คือมี โบ๊ทเรียกเข้ามาพอดี แล้วต้องออกทางไหนเนี่ย อาจจะต้องออกซ้ายนะ ซ้ายหรือว่าขวา ผมหลงทางนะครับเพื่อนเดี๋ยว <laughs> ไม่แน่ใจว่าออกทางไหนนะ เดี๋ยวเปิดหมุดกลับบ้านก่อน หลงทาง อยู่แถววุฒากาศนะครับเพื่อนแล้วก็แบบหาทางออกไม่เจอ สวัสดียาม เที่ยงครับเพื่อนๆ ก็ เมื่อคืนหลังจากกลับมา ถึงบ้านก็นอนพักผ่อนนะครับเพื่อนแล้วก็กลับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตื่นมาประมาณช่วง 9 โมง 10 โมงนี่แหละครับเพื่อน แล้วก็ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่าเนาะก็กำลัง จะออกจากบ้านครับเพื่อนไป standby รอรับเจ้านายนะครับผมพอดีว่าวันนี้มีงานเนาะ เจ้านายจะไปรับแขกที่ สนามบินนะครับเพื่อนก็นัดไว้ตอน บ่าย 2 บ่าย 2:45นะครับเพื่อนตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะก็คือ ไปออกไปก่อนนะครับเพราะว่า รถมันติดนะครับเพื่อนพอดีว่าขับรถไปเนาะแล้วก็เดี๋ยว ช่วงเย็นก็มีธุระจะเอาโทรศัพท์ไปให้น้องด้วยครับแถว สยามพารากอนนะวันนี้ก็เลย ขับรถไปนะครับผมแล้วก็ ไม่ได้ไปวิ่งรถนะครับเพื่อนวันนี้ก็เมื่อคืนก็กลับมาก็โอ้โห กว่าจะ อาบน้ำกว่าจะอะไรก็ตีสี่ได้อยู่ครับเพื่อน ก็เมื่อคืนก็ จากการไปวิ่งเมื่อคืนก็ได้น่าจะได้ ยอดเงินเข้าบ้านมาอยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับเพื่อน1,300 1,400เนี่ยเนาะ หลังจากหักลบค่าน้ำมันอะไรแล้ว ก็วิ่งไป ราวๆ180 กิโลน่าจะได้อยู่ครับเพื่อนลบจาก180 190 กิโลนี่แหละครับเพื่อนแต่ว่าวิ่งสายคืนก็ อย่างที่บอกครับก็คือชิวๆเนาะรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่แล้วก็ ไม่ได้เปลืองน้ำมันมากเท่าไหร่แต่ว่าก็วิ่งเมื่อคืนก็ เติมน้ำมัน500ก็เกือบหมดถังแล้วนะเมื่อวานก็เติมน้ำมัน E20 เนาะ เพราะว่า95ไม่ไหวมันแพง <laughs> ลิตรละ37 บาทนะก็เลยเติม E20 ก็ ถูกลงมานิดนึงครับเพื่อนๆนะห่างกันนิดหน่อยแต่ว่าก็ ถือว่าประหยัดลงไป อยู่พอสมควร <laughs> ก็นั่นแหละครับผมก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่วิ่งอยู่ก็สู้ๆกันนะครับผมวันอาทิตย์ก็ เป็นวันที่ น่าหาเงินอีกวันหนึ่งนะครับรถก็ไม่ติดโหดมากเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าถ้าใครทำเป็นอาชีพจริงๆจังๆก็ เหนื่อยก็ต้องทนนะครับเพื่อนเนาะเพราะว่าถ้าเราเลือกทางเดินตรงนี้แล้วบางทีมันก็ ไม่ได้มีทางเลือกมากสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่าผมก็มองว่ามันเป็นอาชีพที่ คือถ้าขยันก็ได้เงินแน่นอนนะครับเพื่อนได้เงินอยู่แล้วแหละแต่ว่า จะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละวันเนาะบางวันดวงดีโชคดีได้งานดีก็อาจจะได้เงินเยอะ แต่ถ้าวันไหนดวงไม่ดีได้แต่งานที่มันไม่ดีอย่างนี้ก็อาจจะ แย่หน่อยอะไรเงี้ยมันก็มีผสมปนเปกันไปนะเพื่อนงานบริการก็อย่างนี้แหละครับผม แต่ว่ามันก็อาจจะเหนื่อยกว่าการทำงานปกติหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าการทำงานนี่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทที่คุณทำเนี่ย คุณมีความสุขกับงานที่คุณทำมากมากน้อยขนาดไหน คือถ้าเรามีความสุขกับงานที่เราทำนะครับเพื่อนบางที มันก็อาจจะ ถึงจะเหนื่อยแต่มันก็มีความสุขนะผมก็พูดไม่ถูกนะแต่ว่าบางคนที่ ขับแกร็บเป็นอาชีพเลยเขาอาจจะมีความสุขในแบบของเขาก็คือมันก็เป็นอาชีพอิสระอย่างที่เพื่อนๆว่าแต่ว่ามันก็เป็นอาชีพที่ ถึงแม้จะอิสระก็จริงแต่ว่าเราก็ต้อง บีบบังคับตัวเองยกเว้นว่าไม่มีภาระนะครับเพื่อนถ้าไม่มีภาระไม่มีอะไรก็ชิวๆครับเพื่อน สบายๆอยู่แล้วครับถ้าไม่มีภาระนี่ยังไงก็ ชิวๆครับ <laughs> ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเท่าไหร่
อีก 300 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยทวีวัฒนา 1
แต่ถ้าคนมีภาระก็ <laughs> อาจจะเหนื่อยหน่อย <laughs> ก็โอเคครับเพื่อนก็อาจจะ ไม่มีอะไรมากมายนะมาทักทายกันวันหยุดนะพอดีก็ กำลังจะมุ่งหน้าไป standby รอรับเจ้านายครับที่คอนโด แถวสุขุมวิทนั่นแหละครับเพื่อนก็โอเคครับผม